ผมมีคำถามครับ คือส่วนใหญ่ในวันเกิดของผมและเพื่อนๆ พวกเรามักจะเน้นไปในทางดื่มเหล้าสังสรรค์เฮฮา ตามประสาโลกโลก ซึ่งเป็นอย่างนี้มาตลอด ส่วนตัวผมพอได้เริ่มมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมบ้างเล็กๆน้อยๆ วันเกิดปีนี้ก็เลยสองจิตสองใจว่าจะทำอย่างไรดี พอดีได้มีโอกาสได้พบท่านแม่ในวันนี้ อยากขอฟังแนวคิดของแม่ครับผม
แม่คะ ส่วนหนูก็เหมือนกัน วันเกิดต้องไปหาอะไรอร่อยๆทานกับเพื่อน ฉลองวันเกิดกันแบบเนี้ยมาตลอดเลย ทีเนี้ย พอเริ่มปฏิบัติธรรมบ้างแล้ว หนูก็อยากจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้ค่ะ ขอความเมตตาจากแม่ด้วยค่ะ
หนูก็เหมือนกัน ในวันเกิดก็ชวนเพื่อนๆไปฉลองกันทุกปี แล้วหนูควรจะทำยังไงถึงจะถูกต้องคะแม่
แม่ขอมอบแนวคิดของแม่นะ ลูกรักลูกขวัญได้ฟังแล้ว ก็เอาไปพิจารณา ในโลกจักรวาลใบนี้ มีมนุษย์หญิงมนุษย์ชายรวมแล้ว 7,000 กว่าล้านชีวิต มากล้นเหลือเกิน ไม่ใช่น้อยๆนะ มนุษย์หญิงมนุษย์ชายทุกคนเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีบิดามารดา ผู้ให้กันเกิดมาทั้งสิ้น ไม่มีใครเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ ไม่มีใครเกิดจากยอดหญ้าหรือต้นไม้และแผ่นดิน เกิดจาก ท้องจากครรภ์ของมารดา และต้องอยู่ในท้องของท่าน ประมาณ 9 เดือน แล้วก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ถ้ามารดาพลาดไปนิดเดียวล้มไป หรือมารดาหายใจไม่ได้ป่วยไข้หนัก หรืออาจจะ ถึงขั้นหมดชีวิตสิ้นชีวิตไปภายใน 9 เดือน ที่เราไปพึ่งพาอาศัยในท้องของท่าน เราก็ไม่รอด เพราะไม่มีมารดาช่วยส่งพลังหายใจเข้าไป รู้สึกว่าเป็นมหาภัยอย่างใหญ่หลวง กว่าที่จะได้คลอดออกมาจากท้องมารดาก็9 เดือนเต็มๆไม่เห็นแสงเดือนไม่เห็นแสงตะวัน ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนอยู่ในถ้ำแคบๆนอนขดอยู่ในท้องมารดา โอ้โหอยู่ยังไงรอดมาได้อย่างไร ท้องก็เล็กๆอยู่ได้อย่างไร แล้วเวลาคลอดมาเนี่ย มารดาต้องเสียเลือดเท่าไหร่ เป็นวันที่มารดาเจ็บปวดรวดร้าวเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย นะ ถ้าพลาดนิดเดียวก็ถึงแก่ชีวิต ถ้าคิดดีๆแล้วหัวเราะไม่ออกยิ้มไม่ออกเพราะเป็นวันที่มารดามีความทุกข์ในร่างกาย ตั้งแต่เริ่มปวดท้อง นะเริ่มปวดท้อง กว่าที่ลูกจะคลอดออกมาจากท้อง แล้วคลอดออกมาแล้ว ยังต้องเสียเลือดอีกมหาศาล แล้วก็ต้องมาประคบประงมดูแลขันธ์ห้าอีกเพราะว่าเสียเลือดมาก ร่างกายมารดาเราก็ทรุดโทรมลงไป เป็นเรื่องของ ชีวิตแลกกับชีวิต ชีวิตแลกกับชีวิตจริงๆชีวิตแลกกับชีวิตจริงๆแต่ละชาติที่เราเกิด เป็นการเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอย่างสาหัส ในวันนั้น บางคนแทบขาดใจตายในเตียงคลอด เพราะว่าเจ็บปวดรวดร้าวในร่างกาย แม่บางคนคลอดไม่ได้ต้องผ่าหมอต้องนัดผ่าท้องออกเพราะตรวจดูแล้วคลอดไม่ได้การผ่าก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายต้องเช็คตรวจหัวใจเบาหวานตรวจทุกโรค ไม่ใช่ของสนุก คนดีๆต้องผ่าออกอะ เราคิดถึงเวทนาที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคิดถึงความเจ็บปวดของมารดาของเรา คิดถึงความทุกข์ยากลำบากแห่งการเกิดมันสาหัสจริงๆไม่ใช่เรื่องจะต้องมานั่งยิ้มหัวเราะเฮฮาเฮฮากันในวันนั้นเลย น่าจะเป็นวันที่หลั่งน้ำตา หยดน้ำตา มหากตัญญูอย่างยิ่งใหญ่ คือสุดซึ้งในพระคุณของบิดามารดาของเราอีกครั้งหนึ่งในวันนั้น อย่างน้อยๆก็ คิดให้สุดซึ้งในความทุกข์ยากลำบากของการเกิดของเราในวันนั้น ไม่ใช่วันที่จะต้องมาสนุกสนาน หรือว่าเฮฮาไปแบบทางโลก และเป็นวันที่มารดาของเราแม่ของเราเจ็บปวดมากที่สุดทุกข์ทรมานคาดขันมากที่สุด เป็นวันที่มารดาของเราเนี่ยแทบจะลุกไม่ได้ต้องนอนสลบสลายอยู่บนเตียง ถ้าเป็นยุคสมัยใหม่ก็จะไปที่โรงพยาบาล ถ้าว่าสมัยโบราณก่อนๆจะคลอดกันที่บ้าน คนโบราณสมัยก่อนจะคลอดกันที่บ้าน ก็ทุกข์ทรมานอยู่ที่บ้านในธาตุขันธ์นั้นๆ ไปไหนไม่ได้ ถ้าคิดเป็นเรื่องละเอียดแล้ว พระคุณบิดามารดา ทดแทนไม่หวาดไม่ไหว พระพุทธเจ้าถึงได้ สรรเสริญพระคุณบิดามารดานี้ เปรียบเป็นพรหมของลูก ตรงที่ท่านอุ้มท้องให้ท้องเรา ท่านประคบประหงม สุขภาพกายของเราอยู่ในท้องเนี่ยได้ถึง9 เดือน และประคับประคองให้คลอดออกมา เลี้ยงดูอีก กว่าที่เราจะโตมาถึงทุกวันนี้ นี้เป็นพระคุณที่หาสิ่งใดมาทดแทนไม่ได้ในโลก นอกจาก การบำเพ็ญเท่านั้นที่จะทดแทนค่าข้าวป้อนน้ำนม ค่าก้อนเลือด ค่าน้ำใจ ค่าทุกสิ่งทุกอย่าง ของพระคุณบิดามารดาของเรา แต่ละภพแต่ละชาติ นี่เป็นแนวคิด ที่แม่ได้รำลึกตามเส้นทางผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานท่าน เมื่อถึงวันเกิด ครบรอบวันเกิดของเราแล้ว วันนั้นจะถือว่าเป็นวันพิเศษสุดจะปฏิบัติธรรมบำเพ็ญธรรมฟังธรรม รักษาศีลภาวนา ขอขมาแผ่เมตตาใหญ่ ชำระจิตชำระใจ ปฏิบัติบำเพ็ญอย่างเคร่งครัดเป็นพิเศษ เพื่อน้อมกราบให้เป็นดอกไม้ธูปเทียนทองขอขมาขอบูชาค่าข้าวป้อนน้ำนมของบิดามารดา ตั้งแต่ชาติแรกจนถึงชาตินี้ ซึ่งไม่มี ทรัพย์สินเงินทองใดๆไม่มีข้าวของใดๆ ไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆในโลกจักรวาลใบนี้จะมาทดแทน พระคุณค่าข้าวป้อนน้ำนมของบิดามารดาได้เลย นอกจากอานิสงส์การปฏิบัติบำเพ็ญ เพื่อชำระกายวาจาจิต ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นอานุภาพเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ มีคุณค่าเป็นอมตะ เป็นสาระอันสูงสุด ยกตัวอย่างการบำเพ็ญการปฏิบัติมีอะไรบ้างเช่นพอครบวันเกิดของเราแล้วเนี่ย พรุ่งนี้นะจะเป็นวันเกิดของเราวันนี้เราก็เตรียมจิตเตรียมใจ ถ้าเป็นไปได้เราจะปิดวาจา เพื่อเก็บพลังอันยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างสติสมาธิปัญญาละเอียด ถ้าเราปิดวาจาได้ก็จะดีถ้าเราปิดไม่ได้ก็เราจะไม่พูดคำหยาบ เราจะไม่พูดดุร้ายเราจะไม่พูดรุนแรงเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อเราจะไม่พูดส่อเสียด เราจะไม่พูดนินทา เราจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร จะสำรวมวาจา เป็นหนึ่ง ถ้าปิดได้ก็ปิดเลย ตลอดทั้งวัน นะ เพื่อเอาความเงียบทั้งหมดเนี้ย มาสุดซึ้งเพ่งดูภายในวัฏฏะว่าเรารอดมาได้อย่างไร เราอยู่ในท้องอยู่ในถ้ำเล็กๆแคบๆอึดอัด มีแต่หนังกับเนื้อห่อไว้ น้ำหนักก็ประมาณ 2-3 กิโล มารดาของเราต้องอุ้มท้องมาถึง9 เดือน และวันที่ท่านคลอดก็เสียเลือดมากล้นมหาศาล มีมารดาหลายคนที่ วันเกิดของลูกก็คือวันสิ้นลมหายใจของแม่ อย่างนี้เป็นต้น บางคนเด็กที่เกิดมาในวันนั้นก็หมดลมหายใจ ด้วยเกิดวิบากกรรมอะไรบางอย่าง บางคนอยู่ในท้องได้ไม่กี่เดือน ก็ ถูกกระทบกระเทือนเดินแรงหน่อยล้มหน่อย เดินเร็วบ้างก็หลุดออกมา เป็นก้อนเลือดหลุดออกมายังไม่ถึง9 เดือนก็หลุดจากท้องออกมาก่อน เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยรอดมาได้อย่างไร ซึ่งมีหลายคน ไม่รอด บางทีก็เลี้ยงไม่โต นี่คือภัยในวัฏฏะอย่างสาหัส มาคิดถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็เกิดสลดสังเวชเห็นภัยในวัฏฏะว่า1 ปีจะเวียนครบ วาระวันเกิด1 ครั้ง ถ้าเราต้องการจะทดแทน ค่าข้าวป้อนน้ำนมบิดามารดาและผู้ที่อุปการะเรามาตั้งแต่ชาติแรกจนถึงชาตินี้ แน่นอนวันที่เราเป็นเด็กตัวเล็กๆเป็นทารกอย่างนั้นก็ต้องมีผู้ช่วยเหลือมากมาย นะหลายคนทีเดียว กว่าที่เราจะรอดมาถึงวันนี้ เป็นเวลาหลายปีทีเดียว ตรงนี้เราติดหนี้พระคุณโลกจักรวาลติดหนี้พระคุณบิดามารดาไว้อย่างมหาศาล แต่ละภพแต่ละชาติ เมื่อครบวันเกิดของเราเนี่ยควรที่จะเข้าวิเวก การเข้าวิเวกในที่นี้คือสำรวมตาสำรวมหูสำรวมวาจา สำรวมจิตใจและสำรวมศีลสมาธิปัญญา สำรวมไว้ ให้อยู่ในองค์แห่งธรรมะ อยู่ในพลังของธรรมะ เคยแต่งตัวฉูดฉาดเราก็สงบ สุภาพเรียบร้อย เพราะเป็นวันที่เราจะไม่ปรุงแต่งในร่างกายจนเกินไป เราจะใช้พลังของความไม่ปรุงแต่งตรงนี้ เข้ามาดู เรียนรู้พระคุณมารดาให้ชัดเจน เรียนรู้พระคุณข้าวป้อนน้ำนมให้ชัดเจน อย่างน้อยๆปีละครั้งให้ชัดเจนปีละครั้งก็ยังดี เพราะปกติเราก็จะมีภารกิจมีงานมีการทำมีสังสรรค์กับเพื่อน มีประชุมกิจสารพัดมหาศาลเราจะมีกิจผูกมัดรัดตัวเราตลอด 24 ชั่วโมง แต่พอมันถึงวันเกิดเราเราขอมาน้อมปฏิบัติธรรม จะปฏิบัติที่ไหนก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ที่เห็นว่าสัปปายะและ ถูกจริต หรือจะใช้ห้องพระที่บ้านใช้เรือนของเราบ้านของเราก็ได้ เพื่อบำเพ็ญพิเศษปฏิบัติพิเศษ เพื่อฉลองชัยชีวิตที่เรารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ถึงวันนี้ ถ้าเป็นไปได้วันนี้ งดรับโทรศัพท์ ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว อย่างนี้เป็นต้นปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ถึงขนาดนี้ก็ยิ่งสุดยอด ของการเข้าวิเวก สำรวมกายวาจาใจ นี่ถ้าจะให้เคร่งต้องถึงขนาดนั้น เคยรับโทรศัพท์วันหนึ่งไม่รู้กี่รอบไม่รู้กี่ครั้งวันนี้จะขอปิด งดรับโทรศัพท์ และถ้าไม่จำเป็นจะไม่เดินทางไกลจะไม่ไปไหน นะ เหมือนกับเราที่คลอดหนูในโรงพยาบาล แม่ของเราท่านคลอดเราอยู่ในโรงพยาบาลท่านก็ไปไหนไม่ได้ ตัวเราก็ไปไหนไม่ได้ ดูที่ลำบากขนาดไหนทุกข์ขนาดไหนทรมานขนาดไหนเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหน แล้ววันเกิดเราจะไปไหน เราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนเราจะไปเฮฮาที่ไหน เราจะไปสนุกสนานที่ไหนเราทำไมไม่คิดถึงวันที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายสุดๆแม่เราเจ็บปวดสุดๆทุกข์ทรมานสุดๆไปไหนไม่ได้เลยต้องนอนอยู่บนเตียงคนไข้ เจ็บปวดรวดร้าวทั่วสารพังกาย ในวันนั้น อย่างนี้เป็นต้นเมื่อเราคิดเช่นนี้ปุ๊บ เราต้องการทดแทนพระคุณ มหาบุพการีอย่างยิ่งใหญ่อย่างจุใจอย่างบริสุทธิ์ใจ ทดแทนให้ถึงแก่นถึงยอดของกุศล เชื่อมั่นว่าอานิสงส์นี้จะต้องถึงบิดามารดาอย่างแน่นอน 1,000,000% เพราะเราสำรวมจริงไม่เพ้อเจ้อไม่ส่อเสียดไม่ส่งออก และไม่ติดกินจนเกินไปไม่โลภโกรธหลงจนเกินไปสำรวมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พระคุณบิดามารดาเนี่ย ท่านสูงสุด เชื่อ 1,000,000% ว่าจะได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณท่านเป็นขั้นๆไป อย่างแน่นอน และอานิสงส์แห่งพรเลิศนี้ จะต้องถึงบิดามารดาอย่างแน่นอน เพราะความบริสุทธิ์ตรงนี้แหละ ที่จะเป็นพลังแห่งยอดมหากตัญญูอย่างถูกต้อง สั้นลัดตรง ถึงพระคุณบิดามารดาอย่างแท้จริง จะมีลูกคนใดที่คิดได้อย่างนี้ นะ วันเกิดไปเต้นกันเย้ยวเย้ยวเย้ยวกินเหล้าเมายา ไปเที่ยวเฮฮา แทนที่จะคิดถึงพระคุณที่ท่านลำบากในวันนี้ จะเหลือสักเท่าเมล็ดงาไหมที่คิดถึง มีแต่คิดถึงเรื่องกิเลสของเราทั้งนั้น มีแต่เรื่องที่ว่าเราไปบูชากิเลสเราทั้งนั้น แทนที่จะบูชาค่าน้ำนมแม่ให้ถูกต้อง ไปบูชากิเลสเรา เพลิดเพลินหลงไปอีก อานิสงส์ก็ไม่เกิด ก็ได้แต่โลกิยะเหมือนเดิม และคำว่าลูกยอดกตัญญูอยู่ตรงไหน เพราะว่าเมื่อเราไปเที่ยวเฮฮาอย่างนั้นนะ แล้วแต่ซึ้งเหลือถึงพระคุณบิดามารดาที่ท่านประคบประหงม อุ้มท้องเรามาตั้ง9 เดือนและแถมยังเลี้ยงมาด้วยความยากลำบาก จึงอยู่บิดามารดานะท่านเป็นพระหลานของลูกและท่านเป็นพรหมของลูกท่านไม่ได้มาทวงบุญทวงคุณกับเราหรอก แต่ถ้าเราทำได้เนี่ย ความเป็นมงคล ความเป็นอภิชาตบุตร เป็นบุตรผู้ประเสริฐ ก็จะประดับอยู่ในดวงใจของเรา ความดีที่เป็นอมตะนี้ก็จะเป็นสมบัติของเราไปตราบสิ้นกาลนาน นะ วันนั้นควรจะถือศีล5เต็ม 100% หรือถือศีล8เต็ม 100% หรือสำรวมศีลเต็ม 100% เป็นพิเศษ ขอเช็คให้เคร่งเป็นพิเศษ อย่างนี้เป็นต้น เพื่อเป็นวันสำนึกครั้งยิ่งใหญ่ ภายใน1 ปีมี1 วัน 365 วันก็มีอยู่วันเดียว ที่เป็นวันคลอดจากท้องมารดา ทางชีวิต นะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรำลึกสำนึกเรื่องภายในวัฏฏะข้อนี้ให้ชัดเจน เมื่อเราสำนึกอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่กล้า ที่จะไป ท่องเที่ยวแบบหรูหราฟู่ฟ้า เพราะว่า ถ้าเราไปติดอาหารรสอร่อยจนเกินไปฟู่ฟ้าอยู่ในร้านที่หรูหราในวันนั้นถามว่าดีไม่ดีตามภาษาทางโลกก็ดี แต่ขอเป็นวันอื่น ขอเป็นวันอื่น ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียววันเดียว เราก็สำนึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ และฉลองชัยอันยิ่งใหญ่ เห็นภายในวัฏฏะอย่างยิ่งใหญ่ พิจารณาธรรมละเอียดอย่างยิ่งใหญ่ หรือเป็นวันที่เราจะทำสังฆทานมหาทาน ก็เป็นการฉลองชัย อย่างถูกต้องตามหลัก พุทธกาล แล้วก็เข้าสู่การวิเวกดูกายดูใจภาวนา เจริญพระกรรมฐานวิปัสสนาญาณ ให้สุดกำลังสุดความสามารถในวันนั้น ก็เป็นการฉลองชัยตามเส้นทางสายเอก ถ้าเราสมาทานศีล5บริสุทธิ์ศีล8บริสุทธิ์ ที่ควรจะทำได้ในวันนั้น ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งใหญ่ ต่อบิดามารดา และต่อ ตนเอง เป็นอภิ Mahamongkolchai อันยิ่งใหญ่ไพบูลย์สูงสุด อย่างแท้จริง เพราะว่าเราจะได้วิเวกกาย วิเวกวาจา วิเวกใจ เพื่อจะซึ้งพระคุณให้ชัดเจน เพ่งดูความรอดปลอดภัยมาด้วย บุญแปลงร่าง ปูทางให้เราได้เดินมาถึงทุกวันนี้อย่างชัดเจน ถ้าเกิดเราไป เที่ยวกินสนุก จิตของเราออกไปติดรสชาติไปกินอย่างอร่อยอร่อย อาหารรสชาติอย่างนั้นรสชาติอย่างนี้ฉลองวันเกิดเราก็ดี แต่ว่าน่าจะเป็นวันอื่น เพราะเราจะได้แต่ภายนอกอะได้อร่อยแต่ภายนอก แต่ภายในเราเนี่ย ไม่อยู่ในกระแสโลกุตระจิต และโลกุตระธรรม ถ้าถูกต้องแบบที่จะให้บุญถึงบิดามารดาอย่างเป็นอมตะ ถึงตนเองอย่างเป็นอมตะ ฉลองชัยที่จะได้บุญใหญ่ ก็ต้องเก็บตัว เก็บใจให้อยู่ในความวิเวก แนวทางเส้นนี้เป็นแนวทางที่มอบรักแท้แด่ตนเอง เป็นหนึ่งตลอดกาล มอบรักแท้ มอบของขวัญแท้ มอบรางวัลที่แท้จริงให้กับบิดามารดา อมตะเป็นหนึ่งตลอดกาล เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่มีมูลค่าใดๆในโลกมาเทียมเท่าได้ ลองสังเกตดูถ้าเกิดวันเกิดเราเนี่ยเพื่อนเราดึงเราไปโน่นดึงเราไปนี่ ไปเที่ยวสนุกสนาน ไปฉลองวันเกิดกันที่นู่นที่นี่ที่นู่นที่นี่ มีแต่เรื่องสนุกสนานไป ก็ได้อยู่ แต่วันนั้นเราจะไม่คิดถึงพระคุณค่าน้ำนมเลย เพราะมันสนุกสนานไปแบบนั้นซะแล้ว กินเหล้าเมายาเฮฮาปาร์ตี้ และตลอดจนถึงไปติดรสอาหาร อันนั้นอร่อย อันนี้อร่อย อันนี้ไม่อร่อย จิตมันก็จะไปปรุงแต่งในเรื่องของกิเลส แล้วจะเอาบุญไหน พรอะไร อานิสงส์อะไรที่จะมาทดแทน ฉลองชัยค่าข้าวป้อนน้ำนมบิดามารดาอย่างแท้จริง อย่างแท้จริง แทบจะไม่เหลือเลยมั้ง เพราะว่าจิตไปโน่นเลย ไปอีกทางหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ทางลดละกิเลส พอถึงวันนี้เป็นวันที่เพื่อนเพื่อนเราจะต้องรู้ว่าเราทำอะไร ถ้าจะมาฉลองวันเกิดของเรานี่ก็ขอเป็นวันอื่น แต่วันนี้เราขอ วันที่เราเกิดจริงๆเราขออะไรอย่างนี้เป็นต้น เพื่อนๆอยากจะขอไปเลี้ยงไปนู่นไปนี่ เราขอเป็นวันอื่น ไม่ใช่วันนี้ วันนี้ถือเป็นวันที่มารดาของเรา เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ในที่ที่เกิดเหตุ ก็คือที่ให้การเกิดเราอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้น ท่านไปไม่รอด ท่านประงาบประงาบประงาบอยู่ตรงนี้ ทุกข์ทรมานอย่างมาก น่าสงสารอย่างยิ่ง เราไม่มีอะไรเลยที่จะทดแทนหนี้พระคุณตรงนี้ ไม่มีเลยนะ เพราะฉะนั้นถึงวันเกิดปุ๊บเน้นปฏิบัติธรรมเป็นหนึ่งเน้นบำเพ็ญเป็นหนึ่ง การฉลองชัยที่ดีที่สุดคือจะต้อง รักษาศีลให้บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ ในวันนั้น แล้วก็จะทำบุญใส่บาตรทำสังฆทานมหาทาน อาจจะตั้งสัจจะสวดมนต์เดินจงกรมทำสมาธิ ปฏิบัติจิตภาวนาให้บริสุทธิ์เป็นหนึ่ง จิตจากนั้นต้องสำรวมดึงกลับดึงกลับดึงกลับเข้ามา เพื่อมา อยู่ในปัจจุบันนะจิตอยู่ในปัจจุบันนะองค์ภาวนา เพื่อรวบรวมพลังทั้งหมด ปีหนึ่งมี365วัน พุ่งไปกี่เรื่อง เราดึงกลับ เรียกเข้าวิเวก นะ เพื่อกตัญญูต่อบิดามารดา เพื่อเป็นของขวัญ เพื่อเป็นความเพียรอันเลิศ เพื่อเป็นสัจจะบารมี ฉลองชัย ในวันที่เรารอดคลอดออกมาจากท้องแม่ วันเราจะขอ น้อมรำลึกถึงพระคุณบิดามารดาตั้งแต่ชาติแรกจนถึงชาตินี้ ทดแทนพระคุณท่านอย่างจุใจ ถึงแม้ท่านจะมีชีวิตอยู่หรือท่านทิ้งขันไปแล้วก็ตาม พระคุณนั้น ไม่มีวันเหือดแห้งไม่มีวันเหือดหายไปจาก ชีวิตของเรา พระคุณนั้นเป็นอมตะ เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่เราจะทดแทนพระคุณท่านได้นอกจากบารมีธรรมคุณธรรม ที่เราจะต้องเพียรสร้างขึ้น สไตล์ความคิดแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะคิดยังไงก็ได้ แต่ว่าแม่คิดอย่างเนี้ย นะ แม่คิดอย่างนี้ คิดอย่างสุดซึ้งเลยคิดอย่างสุดซึ้งว่า น่าจะเป็นทางเส้นนี้เท่านั้น ที่จะเป็นวันมหากตัญญู บูชาพระคุณค่าข้าวป้อนน้ำนมของบิดามารดาเป็นการฉลองชัยวันเกิดอย่างถูกต้องแท้จริง ไม่ใช่วันเที่ยววันเฮฮาวันสนุกสนานวันกินอร่อยอร่อยน่าจะเป็นวันอื่น วันนี้แทบจะกินอะไรไม่ลง ถ้าเราเข้ากรรมฐานเคร่งครัด เจริญวิปัสสนาญาณเคร่งครัด แทบจะกินอะไรไม่ลง เพราะว่าดื่มด่ำใน องค์ภาวนาดื่มด่ำใน ปัญญาที่เห็นภายในวัฏฏะ ดื่มด่ำในพระคุณบิดามารดา วันนั้นจะต้องกินน้อยพูดน้อยนอนน้อยภาวนาเต็มที่ พิจารณาพระคุณค่าข้าวป้อนน้ำนม อย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถที่จะพิจารณาได้ ตลอดตั้งแต่เช้าจนเย็นจนหลับ วันนั้นเป็นวันที่ เอาใจทั้งหมดเนี่ยให้กับพระคุณบิดามารดาอย่างสุดซึ้ง ขอขมาอย่างสุดซึ้ง รำลึกถึงพระคุณท่านอย่างสุดซึ้งและน้อมบุญแห่งการปฏิบัติจิตภาวนา บารมี10 ทัศทุกบ่อบุญเนี่ยมอบให้ท่านอย่างสุดซึ้งและจริงใจ แบบไม่เครียด ใจดวงนั้นก็จะผุดผาดสะอาดบริสุทธิ์ วิมุตติธรรม บุญนี้ก็จะไปค้ำคุณบิดามารดาอมตะเป็นหนึ่งตลอดกาล เพราะเป็นกระแสธรรม เป็นกระแสบุญ เป็นกระแส พลังของความ กตัญญูที่บริสุทธิ์ ล้ำลึกอย่างบริสุทธิ์ สุดซึ้งอย่างบริสุทธิ์ ทำได้แล้วบุญนี้ไม่ไปไหน คุณค่าแห่งคุณธรรมนี้ไม่ไปไหน ก็ประดับที่ใจของเรา แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงคุณบิดามารดา ปวงญาติ เชื้อสายวงตระกูล จะอุ้มกายวาจาจิต แผ่พลังอันเลิศ อุ้มกายอุ้มใจ อุ้มจิตของบิดามารดา ทุกภพทุกชาติ ให้พ้นทุกข์ สุขอยู่ในกระแส มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป บุคคลที่ใกล้ตัวเราก็จะได้รับอานิสงส์นี้ เป็นมงคล ทั้งตระกูล ความเป็นมงคล แห่งความล้ำลึก สุดซึ้งกตัญญูสุดซึ้ง เจตนาบริสุทธิ์ดีเลิศอย่างนี้ ก็จะเกิดมงคลอันยิ่งใหญ่ไพบูลย์สูงสุด ประดับดวงใจดวงนี้ไปตลอดกับตลอดกาล เป็นคะแนนพระนิพพาน1,000,000% เป็นคะแนนพ้นอบายภูมิ1,000,000% เป็นคะแนนพ้นจากภัยในวัฏฏะ1,000,000%เป็นคะแนนปิดนรกทุกขุมได้1,000,000%เป็นคะแนนแห่งการหมดเวรสิ้นกรรมหมดเวรสิ้นกรรมหมดเวรสิ้นทุกข์หมดเวรสิ้นโทษหมดเวรสิ้นทาส1,000,000%ด้วยเดชแห่งบุญนี้ ข้อคิด จากแม่ ลองพิจารณาดู อาจจะมีประโยชน์ต่อลูกผู้ฟัง ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ ขอนอบน้อม ถวายมหากตัญญูบูชาข้าน้ำนม มหาบุพการี เผ่าพันธุ์พ่อเผ่าพันธุ์แม่ ทั่วทั้งโลกทั้งจักรวาล ขอน้อมมหากุศลแห่งการอธิบายและตอบปัญหาธรรมเรื่อง ที่ลูกๆได้สงสัยและถามกันมา ในวันนี้ จงมีอานุภาพ บริสุทธิ์บริบูรณ์ ทดแทนค่าข้าวป้อนน้ำนม บิดามารดามหาบุพการีของโลกของจักรวาล ของลูกแก้วทั้งหลายของลูกขวัญทุกดวงจิตทุกดวงใจ ขอทดแทนตอบแทนพระคุณของท่าน ขอให้ท่านได้เมตตารับอนุโมทนาและยิ้ม อภัยโทษอภัยทานอโหสิกรรมให้กับลูกขวัญทั้งหลาย อโหสิกรรมให้กับลูกรักทั้งหลาย ทั่วทั้งโลกทั่วทั้งจักรวาล เป็นหนึ่งตลอดกาล นิพพานปัจจโยโหตุ ด้วยเดชด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้เทอญ